ทุกวันไม่เห็นค้างเลย
Socialcam
เธอมันคนกันเอง
เห็นฉันเป็นอะไรวะเนี่ย
วันนี้เราจะไป airport เราจะไปส่งพี่สาวกลับบ้าน
คนกันเองแล้วไง
วันนี้จะไป
บ๊ายบาย
กลับบ้านที่ไหนไปขายตัวที่ญี่ปุ่น
ส่งพี่สาวไป
แรงอ่ะ
แล้วก็ส่งตังค์มาให้เพื่อนใช้
ญี่ปุ่น คือพี่สาวไปญี่ปุ่นอยากได้อันนั้นปลอม
จะไปถ่ายเอวีเหรอ
หนัง AV อยากได้อะไรฝากซื้อได้ แต่คิดสองเท่า
โอนตังมาด้วย
โอนตังมาด้วยที่หมายเลข 053 2 2 2 2 3โอเค
วันนี้มันแยกไหนวะ
ไปอีกไปอีก
อ๋อ นี่มันแยกผม
จุดประเด็นคืออยากได้อันนั้นอะ ของปลอมญี่ปุ่นอะเอาไหม
ไม่เอา
<laughs> มันสั่นได้นะ <laughs> นิ่ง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 
อุ้มขอตุ๊กตายางหนึ่งตัว
เออเอาลมออกมาหมดละ
อารมณ์ออกให้ด้วย
คือตอนนี้อิจฉานางนาง
ฟังหัว น้องฉันว่าได้พวกเหรอนี่
อยากไป ใคร
ขอบแกยังไม่อยากพูดตอนที่แกหาแก
อ๋อ โอเคไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวไปส่งพี่ที่ airport ก่อนเราอยากไปแต่เราไม่ได้ไปงอน